Google ไปไหนนะ ใครเห็น Google มั่งไหมว่า หืม ตามหา Google ไปไหนวะ อืม อืมไม่สน โอ้มีหมอนดีด้วย มีหมอนดีด้วยมาทางนี้หน่อยสิเห็นหน้าปะ เอาหลับเหรอ โอ้โหมีหมอนหนุนดีด้วยหิน สบายเลยที่นอน โบ โบอย่ามากวนเขา หลับแล้วมั้ง น้องเล็กอย่าดื้อลูก เฮ้ย เกิ้ล น้องเล็ก เกิ้ลก็หลับแล้ว หลับแล้ว ไหนมาดูฝั่งนี้สิ <laughs> ใครวะ เห็นลูกกระตาข้างเดียว เฮ้ เห็นลูกกระดิ่ง น้องเล็กเลยอย่าไปยุ่งกับเขา เดี๋ยวเขาแง้มเอา อันนั้นถอนหายใจแล้วน้องเล็ก Google Google เกิลเอ้ย เรียกทำไม่รู้ไม่ชี้เดี๋ยวก่อน ทำอย่างกับแม่ลูกอ่อน อืม ขุด นึกว่าจะคลอดลูก ใครวะ ใครแกล้ง ใครแกล้งเกิ้ล ใครแกล้งเกิ้ลน่ะ หืม โอ้โห อย่างนี้หมดสภาพไม่มีความหล่อเหลือ ฮะ นอนเป่าปากด้วยปูปู ปู <laughs> ฮะ เอากินดินซะแล้ว มันเป็นไรเนี่ย ข้างหลัง มีรูงูเหลือมอยู่เปล่าวะ ฮะ มันเป็นไรมัน หลับซะแล้ว เกินไปนาปะ ไปนาปะ เป่าเป่าเป่าไปนาเร็ว ไปทุ่งนากันดิเฟอร์ เดี๋ยว เอาไหม เอาไหม เอาปะ ปะ เป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ยไม่สบายเหรอ หนูไม่สบายเหรอ ไม่บายเหรอครับ อืมไม่สบายแม่ก็ไม่กวนละ นอนไป เดี๋ยวพาโบโบไปทุ่งนาดีกว่า นะ พาโบโบไปทุ่งนาเนาะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ถอนหายใจมีการถอนหายใจด้วย สงสัยรำคาญจะหลับนะคะอ่ะ เป่าปาก บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้สงสัยจะไม่สบาย Google เกิล <laughs> บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ